ดังไฟแล้วพี่น้องยุงหลายครับ คิดว่าโอ้มีมีอุ่นมันครับ
มันไม่มีครับ มันตุยเลยครับนี่
อืม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนครับผม กับสวัสดียามแลงตัวนี้ก็จะครับนะพี่น้อง พอดีผมมาบ้านครับโคราชครับรถเชมบอลมาตีปลากระสูบครับปลาสูบปลากระสูบเหรอครับอยู่ในบ่ออยู่ในอ่างเก็บน้ำบ้านผมครับพี่น้อง นั่งไปจากหน่วยแล้วครับจากแห้งละเพราะว่าดูดไปเห็ดปลาป่า มาจะมาลองตีเบิ้ง ผมใช้เหยื่อตัวนี้ครับพี่น้อง ผมเตรียมมานำครับเตรียมมาสามตัว นี่ สำหรับตีปลากระสูบครับตัวนี้ เบ็ดกับตัวน้อยสามทาง ก็จะตีน้ำมันนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ้งบริเวณครับพี่น้อง นี่นะครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านผมครับพี่น้องไปทางพูนทางพูนมีคนอยู่ครับ เขาเจ้านอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำประปา นี่ครับบริเวณ ชื่อ ช่วงนี้น้ำตื้นครับช่วงผมตกอยู่ในน้ำตื้น นี่แหละครับซ้ำนี่แหละครับบ่กว้างครับ มันอยากแห้ง นี่ก็ให้หลานไปหาฟืนมากับหลานสามสองคนครับ กำลังไปหาฟืนมามื้อนี้เขาจะตั้งแคมป์กันที่นี่จักจักจักดึกน้อยจักน้อยครับพี่น้องต้องจะกลับ ยี่ตกปลา ตกปลาจีปลา มื้อนี้เขาก็ห่อเข่าห่อ เจียวมาพี่น้อง ก็จะมาตกปลาแล้วจิหากับข้าวขับว่าได้ก็กินข้าวกับเจียวพี่น้อง <laughs> ไปครับลุยครับ ให้ให้หลานมาเป็นหมู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโดนหรอก
แม่ข้างในเป็นกองขี้ควายเต็มเลย อะไร ข้างในเป็นกองขี้ควายกองอาบ ป่าตะซุก
เป็นกะที่เหรอฮะ
พอไหมล่ะเพื่อนไม่พอนั้น กันยุงเนี่ยยุงมันหลาย นี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอานู่นก็ได้นู่นตรงบนนู่น
ฮะ
บนขบวนนู่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาอีกกันเลย
มันมืดมันจะหาไม่เห็นเนี่ย วันหนึ่งเตียงมาหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาแบกเจ้า เจ้าสองสามท่อนปะ
ไปไหน
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้เห็นนะ
ตรงไหน เดี๋ยวดูกันเลยนะ
ตรงนู้นน่ะตรงบนน่ะที่ว่า
โอ้ยเดี๋ยวกองพื้นอยู่นะตรงบนนี่เนี่ยสุด อย่างเดียวสุดป่าเลยเนี่ย ลองวางเบ็ดดูนะ ไม่ได้ปลาไหล วางเบ็ดโฟมเห็นเบ็ดโฟมอยู่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ช่วย อย่าหมูเลยนะ
มาครับพี่น้อง ปลากระสูบครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยพี่น้องเนี่ยใส่มาเต็มปากเลย <laughs> เอาเดี๋ยวให้ ผมจะมาเทศหมายครับมาลองหมายเบิ่งว่ามันมีไอ้ปลาสูบบ่นะหรือเตรียมเงียปลาสูบมาครับเนี่ย ตัวเหลี่ยมๆพอดีให้หลานกดกล้องให้พุ่นผมมาตกอยู่พุ่น <laughs> โอเคตัวแรกครับพี่น้อง ไม่ ใส่ได้เต็มปากเต็มคำเลย เอาไปขังไว้ อืม อ่าตกอีกตกอีก
ผมว่าจะทักเลยเนาะ แม่แกก็ขายจี ว่าเขาชอบที่แกทัก
เฮ้ยอุ้ย หลุดหลุดเออ หลุดหลุดหลุด
นี่คือนะครับ
หนึ่งไปหาปืนหนึ่งไปหาปืน
เช่นนั้น
เดี๋ยวหาบัญชีอยู่
เอาไม่เอาปลั๊กก็เลยปลั๊กขัง น้ำมันตื้นข้างล่างมันมีสลาย มันเลยตียาก ต้องน้ำลึกกว่านี้สักหน่อยเพียงคอเนี่ย ไม่ใส่เดี๋ยวไปอีก คุณเช้ามายามกันจะมาจะมาตกปลาจะมึงเช้า มึงเช้าจะมาตกปลาอีกด้วยนะ ตกปลากระสูบ
ใส่ไว้มันเขียนนี่สิ
เมื่อกี้ใส่จักหลัง
สี่ ดูที่สี่หลังมันหมานเลย
แต่สีหลังหมาเนี่ยต้องใส่เปลือกใช่ไหม
เดี๋ยวลง
เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ไงนี่ไง มาแล้วครับ
คนครับที่นี่
นี่ เต็มที่สองครับพี่น้อง เต็มที่สองครับโอ้ยเริ่มมืดแล้วพี่น้องเลย นี่ ตัวงามๆพี่น้องเอ้าตังถุงมาใส่ดู เปลี่ยนแผนครับพี่น้อง มาจะหาซักป่าน้ำแล้วก็เจ็บหอยเชอรี่ครับ ป่าบ่กินเบ็ดครับยามคืน
หลุดหลุดแล้วแบบ
ฮะ
อยากไหน จะบักอาบ เออมันเป็นโคกเลย
หอยหลายครับ
นี่ตัวหนึ่ง
หอยเชอรี่หลาย
ตัวใหญ่
ดูหนูน้ำไปดูนี่อีกนึงนึงนี่ข้างหลังตัวใหญ่แล้วนี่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  นี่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 ไหม นี่นี่หนึ่ง
นี่ข้างหลังนี่นี่นี่
นี่ไหม ยังใหญ่เลย
มันอยู่ใต้นั่น
อืม
นี่แล้วกับเขาเช่า
จีจีกินตอนนี้แหละจังหน่อยก่อน ย่างกินกับน้ำพริก
เนี่ย
กับข้าวยังไม่มีเดี๋ยววันนี้ ตัวน้อยหลายเขาไปเอาดอก
นี่ก็ถอยตรงนั้น
มันไต่ด้วยตัวหนึ่งใช่ไหม ตัวน้อย ตัวน้อย
กุ้งก็มีเฮ้ย
กุ้งฝอยเนี่ย
อืม
ทำของมาดักกันแล้ว โอ้หลายปวดละหอยกันเจ้าเนาะ
หอยเชอรี่
อืม อืมเขียด เขียดหน่อยขึ้นขา <laughs> นี่พี่น้องเขียดหน่อย
โอ้เขียดเต็มเลยสันเลย
เออเขียดหน่อยเต็มเลยนี่ เมเข่าขาเกี่ยวเต็มเลย
โอ้ดังสดเลย
ปลาเขียดหน่อยเขียดหน่อยเต็มเลย
อืม
เขียดหน่อยเขียดหน่อยพี่น้อง
เอ้ยมันจะทำเลยมันจะเมียงเลย
อืม
ลาย
เต็มเลย
<laughs>
อืม มันเป็นไง
ดังไฟแล้วพี่น้องยุงหลายครับ สองครับ หลานมาเป็นหมู่สองคน เนี่ยผมก็ได้ปลาสองตัวอยู่ครับ มันมืดแล้วครับได้ปลาผมก็ได้ปลาสองตัว วันนี้ผมก็ได้ตีอันนี้ไว้ครับพี่น้อง ตีอันเนียกุ้งไว้สองคันครับ มันมันบ่ค่อยแจ้งพี่น้องมันมืด ความสว่างบ่ถึง ที่ตีถิ่มไว้เนียกุ้ง มันต้องหากับเขาวอะไรครับพี่น้องตัวนี้ เพราะถ้ามีกับเขาวอยู่มันก็ได้สองตัว มาครับพี่น้องบัดนี้เขาก็จะเผาปลา เผาปลาเผาหอยกินครับพี่น้องเพราะว่าปลาบ่กินเบ็ดครับ ปลากระสูบ บ่กินเบ็ดยามคืนเนาะครับ บ่กัดเลยครับผมตีเวลา บ่มีตึกมีตักเลยเงียบเป็ดเลย พอดีหลานก็ไปเก็บอันหอยมาพี่น้อง หอยเชอรี่ ครับเขาก็จะเผาปลาสองตัวนี่แหละครับกินกัน นี่
อืม
ยังไม่ตายเลยตัวหนึ่ง
ไม่ตาย
ยังไม่ตายเลย
ไม่ตายโมเลย
หลานก็เผาเนี่ยแล้ว
ตาย
โอ้หมดแดงหลายตัวนี้ไหม
หมดเตียงเลยนะ
มันอยู่คุยหมดแดงตัวนี้
เดี๋ยว
นี่ที่กินเขายังไงกัน <laughs> นั่นละโยนใส่ไฟไปเลย ตัวงามคักปลากระสูบโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องเลย เอาไว้ใส่อีกเอาไว้ใส่อีก ยังอิ่มกัน เอาไว้เก็บเอาข้าวเดี๋ยวพี่น้องมันหลาย หอยเชอรี่ตัวงามๆครับ ใส่ไฟเลย นี่พี่น้องปลากระสูบนะ ตัวงามกักงามเนี่ย ดึงเบ็ดแตละทีนี่ตึงมือเลยครับ
โอ้ไม่เบลอเลยนะ
อืม
เอาขึ้นมาตัวใหญ่
มาแล้วครับ พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
อืม
จีหอยเรา จีหอยจีปลาพี่น้องเผาเลยครับมันจีเผาเลย นี่แหละได้สองตัวแล้วครับพี่น้อง มันก็คนเกี่ยวมาแต่บ้าน เขาเขาก็ห่อมาครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับทุกคน เป็นไงสัน
ลำเลยดิ
เหลี่ยมตาหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไรดอก
<laughs> หลานอยากมาสนุกน้ำหน้า
อืม
หน้าเลยพามาจริงๆหน้าก็กลัวคนเดียวก็เลยพาหลานมานำ <laughs> นี่ไง
อืมอร่อยครับ
อืม เพิ่งเลิกงานก็เลยชวนมานะครับพี่น้อง ดูเนื้อปลาดูมันเป็นไงตัวเด็ดจะสองตัวหนึ่งนะ
พี่มึง พี่เนี่ยปลา ตัวใหญ่จริง
ใหญ่ดิ ด้วยมีไข่ไหม
นี่นี่มันที่ทางกิน
มีไข่ไหม คิดว่าโอ้มีมีอุ่นมันครับ
ไม่มีครับ มันตุยเลยครับนี่
อืม
เอานี่เอานี่
มันครับ
อืม
มัน
มันตุยเลยครับ
เมื่อหลานก็มีแต่สีนะพี่น้องสร้างสีครับ
กินอยู่ป่าอยู่โคกงี้นะครับ
สร้างสีสร้างสี นี่นะลูกทุ่ง
อร่อยครับ
หืม เอาตาออกเด้อ กินไปหอย
อืม
เนี่ย
โคตรแซ่บ
สดๆเลยพี่น้อง
ว้า หากินไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้
อืม
อืม ต้องตัวใหญ่หน่อยหน่อยหน่อย โอ้ โอ้ย โอ้ไม่ออก มันแค่ตัวช่วย
แต่มันแดงสุดยอดเลย
น้ำจิ้มพอดีไหมน้ำพริก
พอดีครับ
จะรสสามช็อตด้วยนะ
อือ
<laughs>
ดูไข่ดูด้วย
อืม ไข่เอาออกเด้อไข่ เอาออกหมดเลย หลานผมเงียแตกเงียแตน มันกินข้าวเงียมันออกหลายกับหลาน คนแข็งแรง ไหน
เงียบ
ไหนไหนไหน โอ้โหสุดยอดพี่น้อง
อืม
มาเด้อครับทุกคนครับ วันนี้ขอใช้บรรยากาศชีวิตแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง ผมก็คนโคราชอยู่นี่แหละครับ เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่ มีขวดขึ้นมาได้พี่น้องเด้อ
สุดยอดครับ
มีการแก้แน่ละ
ผมว่าเราจะยกแก้วได้ไหมเนี่ย
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ
ยอดครับ
เดี๋ยวที่
บอกเพื่อนว่ากิน
นี่นี่เอาหน่อยหอยมา
ตัวปลา
หอยมาเอง
นี่มันปลาออกด้วย กินตาได้
อันนี้ให้เจ้าที่เจ้าทางครับพี่น้อง มาเด้อครับเจ้าที่ทางเจ้าทายาย เจ้าแม่เจ้าพ่อ เจ้าปู่มาเด้อกิน กินปิ้งปลากับปิ้งหอยกระดูกกระหลาน อ่ะกินไปนะ
นี่ครับบัน
โอ้ ปลาสูบ ปลากระสูบ อือหือเนื้อหวาน
กินหน่อย
เมื่อกี้ผมจิ้มเจียวเลย
มันได้ปะเนาะ
เสีย
ไม้เสียบ
ประมาณกิน ผมอยู่นี่ผมก็ได้กินเนี่ย
อืม อร่อยครับ
อืม หอยหอยฮะ หอยสดๆปลาสดๆครับ มุมไม้มาอยากกินเลยครับพี่น้อง หอยเชอรี่หลายครับพี่นี่ ผมโอ้โหมันมีหลายปานนี้นะมีอยู่ครับ แกะตาออกน้ำ อืม อืม
หวานจ่อยไหมครับ
อืมหวาน
อืมอยากลงอ่างได้ไหมนะ
หอยหืม
พากันหาอยู่แต่ ไม่ตามหนองมีอะไรนะ มาอยู่นี่หน่อยนี่
อืม นี่ กินอยู่บ้านแม่เราจำนี้
กินมาเหือปลาเนี่ย
กินมือกินปลา
เนื้อหวานจ่อยเลย
อืม
โอเค
หวาน
หวาน ไม่ไข่มัน
นี่ใส่มันแล้วก็พออร่อย
มีหอย
นี่มากิน
บรรยากาศดีพี่น้อง
ต้องเจอของแท้มัน
โอ้เสียบครับพี่น้อง มากินหากินแบบสดๆนะ ได้มากระย่างกินเลยนะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าปลา กระสวบยังมันขึ้นบ่กินเบ็ดนี่น้องไหม ผมตีพยายามตีตีมันก็บ่กิน มากินช่วงหัวค่ำสองตัวแล้วก็กัดหลายเทื่ออยู่กัดบ่ถือเบ็ด ก็ได้แค่สองตัว ก็เลยว่าพา หลานย่าง ก็ได้ไปเก็บหอยมาย่างกินน้ำ ก็มีการช่วยจังไว้พี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศดีพี่น้อง ผมมักแบบนี้ไหมมักแบบธรรมชาติสิไหม มัก ดาวเต็มฟ้าอยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถ่ายถ่ายบ่ได้บ่เห็น
ว่าถึงมีกินว่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตกปลาก็ถือว่าบ่หมายปานใดครับ
เต็มเลย
ก็ได้สองตัวก็ย่างกินแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้าผมอาจจะมาแก้มือใหม่พี่น้องเนาะ จังติดตามด้วยพี่น้องเด้อคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ